สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ เอาคลิปนี้จะพาทุกท่าน มาดูสไตล์การใส่ล้อแม็กรถกระบะกันหน่อยครับ พอดีผมจะจัดทรงรถกระบะคันดีแม็กหน่อย เราจะใส่แบบไหนดี เอาแม็กตัวนี้ดีไหม น้องนนท์บอกว่าแม็กตัวนี้คนใส่เยอะแล้ว ต้องเอาแหวกแนว เพราะว่าอย่างนั้น โอ้ นี่เรามาดูก่อนดูแบบก่อนเราจะใส่แบบไหน ตัวนี้น่าจะเหมือนของ X Dumpsing นะเนี่ย ตัวเดียวกัน
ครับครับ
ว่างไหมฮะ
ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
ตรงไหน
ก็ไปร้านติดบิ๊กซีเลยร้านใหญ่เลย
อ๋อ ร้านใหญ่เลย
ใช่ครับไปร้านใหญ่เลยเฮียแกจะอยู่ร้านใหญ่เลยครับของจัดทรงอยากได้ดัดเนบดัดอะไรก็บอกเขาเลย
อ๋อ อ๋อ คุยกับแกแล้วเนาะ
ใช่ถ้าเราไม่ได้ขนของหนักก็ดัดได้สวยเลย
ตัดเลยเนาะสวย
มันจะเสร็จไหมอ่ะวันนี้
เสร็จ
นี่
เขาแกมีเครื่องมือหมดทุกอย่างตั้งศูนย์ส่งล้ออะไรอยู่นั่นจบที่เดียวเลย
2 ชั่วโมงชั่วโมง 2 ชั่วโมง
อ๋อ
ใช่ถ้าไม่มีงาน ชั่วโมงนิดๆก็เสร็จแล้วถ้าไม่มีงานครับเพราะว่าช่างเขาเยอะอยู่เราช่วยกันทำแป๊บเดียว
อ๋อ อืม
ตัดเลยสวยเลยโอ้
ใช่สีนี่สีกำลังเจ็บเลย ใส่เบรกเสร็จก็เข้าร้านคาเคเลย
ถ้าใส่แบบนี้คนมันใส่เยอะแล้วเนาะ
เนาะ
ใช่แบบนี้จะเป็นลายฮิตลายเกลื่อนละ
เนี่ย
ไม่ค่อยสวยอ่ะ
ใช่แบบนี้คนจะใส่ฮิตก็ใส่ฮิตเยอะอยู่
อืม
มันยังไงไม่รู้ แต่ถ้าวัยรุ่นจะใส่พวก R R E เนาะ
มันจะต่ำประมาณนี้ไหม
ต่ำกว่านี้
ก็ได้ทรงไหนได้หมดเลยพี่ตินแล้วแต่พี่ตินชอบอ่ะพี่ตินก็จะชอบแบบ
เหรอ
อันนี้แบบห้านิ้วเสียบเนาะก็รวมๆ
เอาสัก 3 นิ้วโอ้โห
ครับ 4 นิ้วเสียบ3 นิ้วเสียบแต่เขาจัดได้หมดเลย
อันนี้เขาได้ดัดแหนบไหม
ไม่ได้หรอกอันนี้ใส่แค่กล้องโหลดเฉยๆพี่ติน อันนี้โหลดหลัง3
อ๋อ
นิ้วก็จะประมาณนี้แหละ
อ๋อ 3 นิ้ว
ใช่ครับหน้าก็2 นิ้วก็จะประมาณนั้น
เอาตอนนี้โอ้โห
ใช่เราก็บอกเขาเลยว่า 3 นิ้วเสียบเขาจะจัดให้เลย
สวยเลยอ่ะ
รถเราไม่ได้ขนอะไรเนาะ
ใช่แล้วในขนจัดทรงเท่ๆแล้วพี่ติน
2 3เลยเนาะมันจะได้นั่งได้เนาะพี่
3มาสวยเลย
ครับ
3
ครับ
แล้วข้างหน้าก็ประมาณ5 นิ้ว
ใช่5 นิ้ว5
โอ้
นิ้วหลวมๆอ่ะ
บอก
ใช่
อ๋อ
ตรงวัยรุ่นเลย
ใช่สมัยรุ่นเลย โอ้รอเลยนี่ก่อนใส่กับหลังใส่นี่คนละเรื่องเลยคนละคันเลยก็ว่าได้เลย
คนละเรื่องเลย ใช่
เกาะถนนกว่าเดิมหน่อย
ใส่แบบไหนดี ฮะ
ครับ
ใส่แบบไหนดี ถ้าแบบเนี้ย
ถ้าใจผมก็ชอบแบบ ผมก็ชอบพวก RE แหละผมชอบสไตล์ RE อ่ะ
เหมือนรถคันเจ้าของอะนะ
ใช่มันคันขาวผมนั่นแหละ
อันนั้นใส่อะแดปเตอร์ป่ะ
อันนั้นสายเดปเตอร์
อ๋อ
ครับ
แต่ถ้าใส่อะแดปเตอร์มันก็จะใส่น็อตนี้ไม่ครบ มันจะใส่ได้5 ตัว
ใส่ได้5 ตัวครับใส่ได้5ตัวถามว่าไม่มีผลอะไรไหมไม่มีผลหรอกพี่
ไม่มีหรอกถ้าไม่ได้ใช้งานเนาะ
อืม
ใช่ครับ
ถ้าไว้ขับอะ
ใช่เขาขับกันอุตลุดไม่มันไม่หลุดไม่อะไรหรอก
ไป
อืม
ใช่ แต่5รูมันจะสวยเราใส่เป็น 8.5 ก็ได้
บอ
8.5 มันก็จะเป็นคันเนี่ย
เขามีเลยไหมที่ร้านเขาอะ
มีของเลยครับพี่ติน
ใช้เลย
อะแดปเตอร์อะไรมีหมดเลย
มีอะแดปเตอร์หมดทุกอย่าง
โอ้
มันจะมีคันหนึ่งที่ผมเอาไปใส่ 8.5 เขาเรียกว่าเป็น 8.5 จะไม่ล้นนะตำรวจไม่ซิล
นี่
นั่นแหละมันถ้าล้อหุบอะสวย
ครับ ครับนั่นแหละสไตล์ล้อหูบอะ
ถ้าสไตล์ล้อหุบสวย ทุกวันนี้เขาก็ทำแต่ล้อหุบแล้ว
ใช่
อ๋อล้อหุบไม่เอาล้อโผล่แล้ว
ใช่
แบบนี้ล้อโผล่ป่ะเนี่ย
อันนี้โผล่นิดหนึ่ง
โผล่นิดนึง
ถ้าหุบคือเข้าไปในซุ้มเลย
<coughs> โผล่นิดหน่อย
นี่ครับประมาณนี้
ไหน
อันนี้ RE 30
ยังสวยอ่ะ
ครับ
อ๋อนี่นะ
ครับเป็น 8.5
อืม
เนี่ยจะไม่ค่อยล้นนะพี่ตินสังเกตดูอะ
อืม
ใช่ไหม
ไม่ค่อยล้นนี่อมด้วยเนาะ
ใช่อันนี้อมเลยอันนี้เราอยากได้อมมาขนาดไหนอันนี้อมแบบอมได้
อมยังสวยอ่ะ
นี่ใส่อะแดปเตอร์ไหมตัวนี้
ตามใจสั่ง อันนี้อะแดปเตอร์ครับพี่ติน
อ๋อ
ถ้าเป็น5รู
สวยอยู่นั่น
มันจะเป็น ก้านมันจะยาวกว่า 6รู
นั่นแหละ ครับ
เหมือนที่ผมเคยบอกพี่ตินน่ะ
อืม
เพราะว่าถ้า6รูตรงนี้มันจะใหญ่6รูเบ้าตรงนี้มันจะใหญ่
อ่า
ถ้า5รูเบ้ามันจะเล็กแล้วก้านมันจะอยู่ประมาณเนี้ย
อ๋อ
ใช่ครับ
มันจะดูสวย
ใช่มันจะดูเต็มแม็กจะดูเต็มสวยกว่า
อืม แล้วถ้าใส่อะแดปเตอร์มันไม่โผล่เหรอ
ไม่โผล่ครับถ้าเอาไป 0.5 ไม่โผล่
นี่
ครับถ้าเอา9ครึ่ง10ครึ่งทั่วไปอ่ะโผล่มันรถผมเลย
อ๋อ
ครับถ้าเราเอาแม็กเนี่ยงาน 8.5 เหมือนคันเนี่ยจะไม่โผล่
อืม
เนี่ย
อืม
ไม่เท่าไหร่
เนาะ ใช่
สวยเลย
จะไม่โผล่
ไม่โผล่แล้วเราอม
ใช่มันแล้วยางก็จะอมล้อแบบ เหมือนที่น้องแกอยากได้เลย
อ๋อ
สวยเลย
ไปเราไปที่ร้านเลย บอกให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
บอกเรียบร้อยแล้วครับเข้าไปเลยตินบอกว่ามาจาก
โอเค
บอกว่าเต็นท์สเก้าบอกมาแบบผมว่า
ครับ ได้
ผมบอกแกแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อย
ร้านสักเก้าครับอันนี้ใครอยากได้รถมือสองก็แวะเข้ามาดูได้นะครับ เส้น บ้านกรวดประโคนชัยมีสองสาขาครับ
ตอนนั้นพี่ตินถ่ายไปลูกค้ามากับพี่ตินเยอะกันนะช่วงนั้นนะใช่
ใช่ไหม เยอะไหม
เยอะ FC พี่ตินเยอะหน่อย
<laughs>
มา เอาลูกบอกพี่ตินมา
ไป ไปรุ่นนี้ขี่ข้างหลังบ่ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
โอเคพี่ตินขอบคุณมากครับผม
ไปครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ตอบไหมเนาะ
ฮะ
ตอบหรอ
ครับแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องนนท์ เลือกเลยครับ ให้น้องนนท์เลือกเลย ชอบแบบไหน
เขาขุดหลุมอะไรนี่โอ้ดินมันซุด
ฮะ ผมไม่ค่อยเป็นหรอกเรื่องแต่งรถกระบะ ไม่ค่อยวัยรุ่นเท่าไหร่ครับแต่ก็อยากมีเอาไว้จอดไว้ขับสักคันอยู่หรอก เพราะว่าไม่ได้บรรทุกหนักแล้วรถคันนี้ปลดประจำการแล้วขนน้ำมันปลดแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาชมครับว่าเราจะไปที่ร้านไหนครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับทุกท่าน มาดูว่า เจ้าดีแม็กน้ำมันซิ่งจะทรงใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมแค่ไหนครับ รอติดตามชมครับ
เข้าบ่อไม่ได้
ฮะ
เข้าบ่อไม่ได้
เข้าบ่อไม่ได้
รถจะ